สุดปังพรพรรณ เกิดปราชญ์ขึ้นแท่นมือเซตอันดับหนึ่งของโลก ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะนับว่าเป็นข่าวดีของวงการวอลเลย์บอลของไทย หลังชื่อของพรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมลูกยางสาวไทย ขึ้นแท่นมือเซตอันดับหนึ่งของโลก วันนี้ชวนคอกีฬามาเปิดสถิติล่าสุดผ่าน volleyballworld.com อัปเดตความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ล่าสุดเว็บไซต์ volleyballworld.com ได้มีการเปิดเผยสถิติดีที่สุดในด้านต่างๆของศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2022 โดยปรากฏว่ากัปตันชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์มือตบขวัญใจชาวไทย ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในด้านการเซตบอลสำเร็จมากที่สุด รายงานข่าวล่าสุดนี้เปิดเผยจากเว็บไซต์ volleyballworld.com รายงานสถิติหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปรากฏว่าในตำแหน่งเซตเตอร์พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตกัปตันทีมชาติไทยทำคะแนนได้อันดับหนึ่งของการแข่งขัน ก่อนหน้านี้สำหรับสถิติของพรพรรณ เกิดปราชญ์นั้น เจ้าตัวเซตไปทั้งหมด 809 ครั้ง และสำเร็จไป 290 ครั้ง ทำสถิติเซตเพื่อทำคะแนนสำเร็จได้ถึง 35.85% โดยอันดับ 2 ที่ตามมาคือบลิสบอนเกิร์สมือเซตทีมชาติฮอลแลนด์ที่เซตไป 793 ครั้ง และสำเร็จ 223 ครั้ง ทำสถิติเซตเพื่อทำคะแนนสำเร็จไป 28.12% ส่วนอันดับ 3 เป็นของออสเบคานซู มือเซตจากตุรกีที่ทำสถิติเซตเพื่อทำคะแนนสำเร็จได้ 26.25% เปิดประวัติสาวเก่งที่ชื่อพรพรรณ เกิดปราชญ์พรพรรณ เกิดปราชญ์เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2536 เป็นชาวจังหวัดนครพนม สำเร็จการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนบ้านนกเหาะอำเภอปลาปาก แต่ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดอ่างทอง ในระดับมัธยมศึกษา เพราะลุงเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาวอลเลย์บอลที่โรงเรียนแห่งนี้ จากการเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เองที่ทำให้เธอได้มีโอกาสเล่นกีฬาวอลเลย์บอล และได้ฝึกฝนพัฒนาฝีมือจนเชี่ยวชาญ ต่อมาหลังจากสำเร็จชั้นมัธยมศึกษา เธอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมยุวชนและเยาวชนทีมชาติไทยที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต จากนั้นก็ผันตัวมาเล่นให้แก่สโมสรวอลเลย์บอลไซโจเดนกินครนนทบุรี เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันมาพัฒนาตนเอง ย้อนเวลาไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน พรพรรณได้รับการดึงตัวมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ตามที่เธอได้ตั้งความฝันเอาไว้ และเมื่อความฝันกลายเป็นจริง รายการแรกของพรพรรณที่ลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยคือศึก Princess Cup 2012 ที่จังหวัดนครราชสีมา และในศึกครั้งนี้เธอได้มีส่วนในการพาทีมไปคว้าชัยชนะ ซึ่งจากการแข่งขันแมตช์การแข่งขันนี้เอง ที่ทำให้ในอีกหลายศึกการแข่งขัน ชื่อของเธอมักจะติดรายชื่อ 12 ผู้เล่นหลักแทบทุกรายการ โดยเฉพาะในศึกใหญ่อย่างวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปี 2013 ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์จัดว่าเป็นเซตเตอร์ระดับแนวหน้าของประเทศไทย เธอเคยพาทีมสโมสรนครนนท์ได้แชมป์ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 พาทีมบางกอกกลาส VC ได้แชมป์ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล 2014-2015 ส่วนในความสำเร็จส่วนตัวชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เคยคว้ารางวัล Best Setter หรือมือเซตยอดเยี่ยมของลีกในปี 2020 สมัยที่เธอเล่นให้สโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์ นอกจากนี้ในสมัยที่เธอไปเล่นให้ลีกอินโดนีเซีย เธอก็ได้รางวัลตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมของลีกด้วยในปี 2022 แต่เหนือสิ่งอื่นใดประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดของพรพรรณก็คือการย้ายไปเล่นที่ลีกระดับท็อปของเอเชียอย่างที่ญี่ปุ่นกับสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีในช่วง 2020 ถึง 2022 สำหรับจุดเด่นการเล่นของพรพรรณ เกิดปราชญ์นั่นคือเธอเล่นค่อนข้างจะรวดเร็วและว่องไวกว่ามือเซตคนอื่นๆ จังหวะจ่ายบอลถือว่าแม่นยำเฉียบคม รวมทั้งสไตล์การเล่นบอลแบบเอเชีย น่าจะเป็นเครื่องหมายการค้า และทำให้ฟอร์มของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผลงานดีมากๆในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 และเธอคือกุญแจสำคัญเป็นอาวุธเด็ดเปรียบเสมือนมันสมองไอเดียครีเอทีฟของทัพนักตบสาวไทยอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก nationtv.tv อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ